สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานคาลิปเปอร์ มีด้วยกันสามรูปแบบนะครับ จะมีวัดนอก วัดใน แล้วก็วัด point นะครับ ด้านแบบที่หนึ่งนะครับ ด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นปากแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นวัด point to point นะครับ อันกลางลักษณะเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นวัดนอกนะครับ อันขวานะครับ จะเป็นปลายแบบกลางออกนะครับ ก็จะเป็นวัดในนะครับ สามอันนี้ก็คือจะวิธีการใช้งานต่างกัน สามรูปแบบก็คือตามหัวเลยครับ วิธีการใช้งานก็คือเราสามารถหมุนตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสปริง เราก็สามารถไปบีบนะครับ แล้วก็ไปวัด ชิ้นงานผมยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ เราต้องการวัด diameter ด้านใน เราก็ไปกางออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้หมุนล็อก อพอหมุนล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะไปวัดกับไม้บรรทัดก็ได้ครับ แล้วเราก็จะรู้ว่า diameter หรือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวรูเมื่อกี้เนี่ย มีความยาวทั้งหมดกี่มิลนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวถัดๆไปเนี่ย การใช้งานลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่หัวนะครับ เป็นวัดนอก วัดนอกก็จะเป็นลักษณะ เป็นหนีบด้านนอกนะครับ อีกนิดนึงเล็กไป หนีบด้านนอกเสร็จปุ๊บ ล็อกนะครับ แล้วเราก็เอามาวัดกลับไปบรรทัดได้เลยครับ ก็ทั้งสามตัวนะครับ ก็จะต่างกันแค่ลักษณะการใช้งานของหัวนะครับ ก็การใช้งานก็จะมีเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ